เวลามาเดินเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เชฟแต่งจะมาทำนี่เลยครับ ปลานึ่งมะนาวนะครับเราจะทำน้ำนึ่งมะนาวให้ดูนะครับเพื่อนๆง่ายๆครับ เวอร์วังอลังการ by เชฟแต่งครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้เชฟด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้เราใช้ปลานิลนะครับหรือว่าปลาทิลาเปียเราไปนึ่งกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับมันก็จะหอมนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาลองด้วยผักกาดขาวนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะทำน้ำนะครับน้ำเราก็จะมีน้ำมะนาวนะครับเพื่อนๆน้ำมะนาว นี่ครับใส่น้ำมะนาวลงไปเลย นี่เยอะหน่อยนะครับเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปใส่น้ำปลาครับแล้วนี้เราจะไม่ใช้ชูรสนะครับเพราะว่านี้เราจะไม่ทุกอย่างเราจะไม่ใช้ชูรสเลยครับเพื่อนๆนี่ใส่น้ำปลาลงไป คือตอนแรกใส่ไปเท่ากันก่อนนะครับเพื่อนแล้วก็น้ำตาลครับปลานึ่งมะนาวนี่ไม่ต้องออกหวานนะครับใส่น้ำตาลนิดเดียวพอครับเพื่อนๆแล้วก็คนเข้าไปให้มันละลายนะครับ นี่เราจะมาชิมด้วยกันแค่นี้เองครับปลานึ่งมะนาว แค่นี้ก็แซ่บเวอร์วังอลังการแล้วครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้เชฟด้วยนะครับ นี่คนแบบว่าคนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอน้ำตาลละลายแล้วก็จะใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราชิมนิดนึงนะครับ ใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้ว เราแล้วแต่รสคนชอบจัดหรือไม่จัดยังไงครับนี่เราก็เติมพริกขี้หนูนะพริกขี้หนูนี่เราเอาไปสับนะครับ นี่พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะมาแต่งจานกันปลานึ่งมะนาวนี่ต้องพริกขี้หนูกระเทียมให้ถึงนะครับ นี่ หมดไปเลยครับหมดไปแล้วเพื่อความแซ่บเวอร์ นี่ครับเวอร์วังอลังการ เราจะมาชิมอีกทีหนึ่ง สุดยอดเลยครับนี่เราจะราดไปเลยนะครับ นี่ปลานึ่งมะนาวเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะครับ นี่คือปลานึ่งมะนาวแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆเราทำกินก็ได้นะครับอันนี้ ทำกินได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้เชฟอยู่ครัวสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อนๆนี่ครับเทไปเลยครับ อยู่ครัวที่สหรัฐอเมริกา คือเราของทุกอย่างเนี่ยเราก็จะทำแบบคล้ายๆแบบบ้านเราแต่ว่ามันของวัตถุดิบมัน จะไม่เหมือนบ้านเราครับเพราะมันหายากครับที่อเมริกาเนี่ยเราได้แค่นี้เราก็สุดยอดแล้วครับคือบางคนไม่เข้าใจคิดว่าเชฟทำไมทำแบบ บางคนบางเพจก็คือไม่เข้าใจเชฟอะครับเพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีครบนะครับในอเมริกาเนี่ยคือเราต้องแบบว่าดัดแปลงเอาทุกอย่างครับเชฟอยู่ครัวอเมริกานี่มา15 ปีนะครับเพื่อนๆเราก็จะทำดัดแปลงของทุกอย่างให้เหมือนเมืองไทยมากที่สุดนะครับนี่ครับ นี่คือปลานึ่งมะนาวแบบบ้านเราเลย เวอร์วังอลังการที่สุดเลยเนี่ยครับ สุดยอด อันนี้คือเราทำกินเป็นอาหารพนักงานครับเราก็เลยมาทำโชว์เพื่อนๆนะครับเพื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียในการทำกับข้าวนะครับเพื่อนๆนี่เรียบร้อยนะครับปลานึ่งมะนาว by เชฟแต่ง USA ครับซูมก็มาดูใกล้เลยครับนี่เห็นครับเวอร์วังอลังการมากวันนี้ นี่ครับโอเคครับเรียบร้อยครับปลานึ่งมะนาว by เชฟแต่ง USA ครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้เชฟนะครับเชฟตั้งใจเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเชฟไปกินข้าวก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราได้นี่มาเลยครับปลากระพงแดงนะครับปลากระพงแดงสดๆนะครับเพื่อนๆดูนี่เดี๋ยวเชฟจะมาทำเมนูต้มยำปลากระพงนะครับเพื่อนๆดูสิครับนี่โอ้โห ตัวใหญ่มากใหญ่เวอร์เลยอันนี้ไม่รู้เมืองไทยเท่าไหร่แต่ตัวนี้ประมาณ 3-5 โลได้มั้งครับเนี่ยเวอร์วังอลังการมากเลยทำต้มยำปลากระพงแดงนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้เชฟด้วยนะครับอันนี้สดมากสดสดกว่าปลานี่ก็ต้องเป็นเชฟนะครับเชฟยังสดยังโสดนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เชฟนะครับโอเคครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย